เพราะว่านิวรณ์นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้ามีนิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้าครอบงำจิตแสดงว่าท่านเป็นคนไร้ปัญญา คนไร้ปัญญานี่ไม่ใช่คนดีเป็นคนเลว การจะฆ่านิวรณ์ให้ตายทันทีทันใดก็ฆ่าไม่ได้เหมือนกัน ต้องใช้วิธีระงับ ถ้าระงับทางใจไม่ไหวมันยุ่งทางใจ ก็จงอย่าให้ไหลมาถึงทางกายและวาจา กายสงบเสงี่ยมวาจาสงบเสงี่ยมใจเต้นตึกตัก ก็ยังดีกว่านิวรณ์ไหลออกมา เหมือนกับเราขังเสือไว้ในที่แคบ ใหม่ๆเสือก็จะดิ้นมันดิ้นหนักๆเข้าออกมาไม่ได้ก็ค่อยๆหมดแรงไปทีละน้อยละน้อย ในที่สุดเสือก็จะหมดกำลังข้อนี้ฉันใด แม้นิวรณ์ก็เหมือนกัน ถ้าเรางับตัดมันไม่ได้จริงๆมันกวนใจแต่กวนกายกวนวาจาไม่ได้ ไม่ช้าก็อาศัยการกดนิวรณ์ไว้มันก็จะสลายตัว